เล่นต่อ ที่เคยเปิดไว้ก็ เมื่อกี่ปีที่แล้วนะ 2015 อันนี้ 2020 จะ 21 ก็ประมาณ 5-6 ปีได้ที่เรา ทิ้งเกมนี้ไปนะ เล่นไม่จบ อ่ะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาพบกันในเกม Outlast แล้วก็อาจจะเห็นหน้า UI ที่มีภาษาไทยอยู่ เราได้ mod ฟรีมาจากคุณ Noob Translator ชื่อเขาชื่อนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะแปะหน้าเพจเขาไว้ ก็ขอขอบคุณที่ทำ mod ไทยขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถอินกับเนื้อเรื่องได้มากขึ้น นะ ตอนเล่นครั้งแรกเมื่อ5 ปี 5-6 ปีที่แล้วนั้นอ่านไม่ออกเลย ดูเขาหัวซุกหัวซุนอย่างเดียว อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราจะมาเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่หมดส่งท้ายปี 2020 ทำ อ่ะ เราต้องมาพูดถึงไซเบอร์พังที่ ตอนนี้หยุดเล่นไปแล้ว เพราะว่า ฮาร์ดดิสก์เสีย ฮาร์ดดิสก์ที่ลง ฮาร์ดดิสก์2 เทมันเสีย ก็เลยไม่มีพื้นที่สำหรับลงเกมไฟล์ขนาดนั้น แล้วนี่ก็เลยไปลง Outlast นะ Outlast ไฟล์ 5 กิกเองมั้ง ก็เลย เป็นเกมนั่นแหละ เราคิดว่าสักวันหนึ่งเราคงจะได้กลับไปเล่นเกมนั้น นะ โอเค เรามา เล่นใหม่ เรามาเล่นใหม่ <laughs> กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ โอ้โห ความยาก เราว่านะ <laughs> ไม่มีแบบ easy ละ มีปกติ มียาก มีฝันร้าย มีบ้าคลั่ง เอาแบบ ก็ปกติก็กลัวแล้วนะ อันนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เนื้อหาภายใน Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรง เลือด เนื้อหาทางเพศและคำหยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับผู้ มีอายุต่ำกว่า 18 ปี คุณจะได้รับบทเป็น ไม้ <laughs> ไม้อ่านว่าอะไรอะ ไม้ ไม้ มันมีสอเสือนะ อ่ะ จะออกเสียงว่าไม้แล้วกัน ไม้อัพเชอร์ นักข่าวผู้มีนิสัยชอบสืบสวนเนี่ย <laughs> เรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึก ด้วยความ ชอบเสี่ยงในการขุดค้น ขุดไม่ใช่ขุดคุย ขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวอื่นไม่กล้าทำ ใครมันจะไปกล้าทำ บ้าแล้ว คุณจะได้ค้นหาความลับอันมืดดำณใจกลาง ของสถาบันจิตเวชเมาส์ แมสซีฟ คุณไม่ใช่นักสู้ จงเอาชีวิตรอดตามเท่าที่คุณจะดิ้นรนได้ โอเค บันทึกทุกอย่างที่ พบในการค้นหาความจริงท่ามกลางความสยองของเมาส์แมสซีฟ และนำมาเปิดเผยให้โลกรับรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนีหลบซ่อนหรือยอมตาย โอเค ตอนนี้เราปรับเสียงไว้ค่อนข้างดังนะแต่ว่า
Department of Agriculture Commissioner Salazar
ถ้ามันกลบเสียงเราในคลิปมันก็จะถูกเบาลง
said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior.
แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในหูเรากระหึ่มแน่นอนอ้าวยังไม่ได้
I urge ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
อ่านเลย
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silver Corner and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors.
107.9 นะ <laughs> เมาส์แมสซี่ อาไซลัม นี่คือมาถึงแล้ว แม่เอาหันซ้ายหันขวาได้ด้วย ตอนนี้เราหมุนกันโอ้จะ แบบเมาส์เซนซิทีฟมันจะเร็วไป แน่ อะไรวะเนี่ย 17 กันยา 2013 จาก มิวเมล ใครวะเนี่ย ถึงไมค์ หัวข้อคำแนะนำ พฤติกรรมผิด กฎหมายในระบบ จิตเวชของเมิร์กออฟ คุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยละกัน เพราะว่าเขาอาจจับตาดูอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของเมิร์กออฟได้2อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เอาเถอะ ช่างแม่งพวกมันละกัน เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจและแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น ที่นี่ พวกหมอพากันพูดถึงการรักษา ด้วยความฝันแบบหลับลึก มีคนหลายคนถูกทำร้ายและเมิร์กออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องนี้ต้องแฉให้โลกรู้ โอเค เดี๋ยวจะมา แฉ มีทาน แล้วก็มีกล้อง โอ้ยโอ้ยเสียง sound effect เสียง BGM ต่างๆ นี่มัน <laughs> ว่า ทำให้ตกใจอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ทำไม มีแบตอยู่2ก้อนเมื่อกี้ เราแบบเราเปิดกราฟิกโอ้จะ เปิดดูสมุดกดแท็บนั้นจะมีโน้ตกด N เอกสารที่คุณกด ช่วย เป้าหมายอัปเดตในสมุดของคุณกดแท็บกด N กด J โหปุ่มอยู่ไกลจัง อ๋อ อันนี้ก็คือกด N ใช่ไหมอันนี้กด J เอ๊ะ อ๋อนี่ก็คือ เอกสารนี่คือเป้าหมาย เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะโอเคเดี๋ยวเอาไมค์ออกห่างตัวกันเพราะว่า เล่นไซเบอร์พังที จริงๆแล้วไมค์ไม่ใช่ปัญหานะ ไมค์เราค่อนข้างแพงไมค์เราไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่โปรแกรมอัดนะมันอัดเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยมีการอัดไปแล้วพอพูดดังไปเหมือนมันไปเร่งเสียงเร่งแบบว่าบูสต์เสียงอ่ะแล้วไมค์มันก็เลยแตก เราจะพยายามไม่ร้องเสียงดัง เอาเจ้าไมค์ออกห่างด้วย <laughs> จะพยายาม โอ้เสียงแหบเลย แล้วนะกดกล้องอ๋อกดโอเค มันต้องเข้าที่นี่แน่ตามสเต็ปมันต้องเข้าตรงนี้ไม่ได้มันต้อง กดเมาส์ซ้าย เพื่อเปิดประตูอย่างเร็วหรือเปิดจะช้าด้วยการกดค้างเอ้ยไปเร็วไปเลย เดี๋ยวกล้องอัดเมาส์ขวาเอาลองไปแล้วเมื่อกี้ นี่เรารับบทยูทูบเบอร์ตอนนี้ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์มาไทย มาตามหาความจริง วิ่งได้กด shift โอเค เอ้ย อะไรอะ กด N เพื่ออ่านนี่คือโน้ตที่เราบันทึก ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบายเพียงแค่มองมายังที่นี่สถาบันจิตเวชมาเมาแมสซีฟ เคยถูกสั่งปิดเพราะเรื่องอื้อฉาวและการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี 1971 ที่นี่กลับมาเปิดทำการอีกครั้งในชื่อสถาบันจิตเวชเมอร์กอฟเมื่อปี 2009 ในนามขององค์กรการกุศล สัญญาณมือถือไม่มีในรัศมี1 ไมล์รอบที่นี่ แต่ดูเหมือนมันจะถูกบล็อกสัญญาณมากกว่าที่จะอับสัญญาณ เมอร์กออฟคอร์ปอเรชั่น มีประวัติยาวเป็นหางว่าวในเรื่องของการปลอมแปลงผลกำไรทำให้ดูเหมือนเป็นการกุศล แต่ไม่ใช่บนแผ่นดินอเมริกา ไม่ว่าพวกเขาคิดจะทำอะไรคงไม่ใช่เรื่องเล็กแน่ๆ และเรื่องที่ว่าจะทำให้พวกเวรนี่พังพินาศแน่นอน โอ้ แต่เมื่อกี้ กด โน้ตจะถูกบันทึก ลงบนสมุดเมื่อคุณยกกล้องบันทึกเหตุการณ์ ถูกจังหวะ อ๋อ คือเราต้องแบบว่าอัดกล้อง แต่ว่าตามจังหวะที่เหมาะสมใช่ไหม เมื่อกี้มันบีบเราไปทางนั้นนะ แต่ว่าอยากเดินมาดูทางนี้ว่ามีอะไรไหม ก็ไม่มี ทำไม <laughs> มันเป็นอย่างนี้วะนี่ปรับกราฟิกแบบเบิ่มๆเลยนะเนี่ยมันดูแบบ เหมือนภาพจะไม่สวยเลยขอลองนะขอลองปรับตรงนี้เลย โอเคเมื่อกี้ไปปรับแกมมามาโหทะมึนขึ้นเยอะเมื่อกี้ ไม่รู้ทำไมแกมมาสว่างมากเมื่อกี้ปรับ แกมมาลงมาโอ้โหเบิ่มๆค่ะ กด control ซ้ายเพื่อย่อตัว อ๋อต้องกดค้าง กำลัง save เกม เมื่อใช้งานกล้องจะสามารถซูมเข้าซูมออกได้ เดี๋ยวลอง save แบตไปก่อนจนกว่าเราจะมีแบตว่าที่เหมาะสม เราเล่นปกติเองคงแบบว่า ไม่มีใครมาทำเลยหรอก ทำไม จะมาเล้าหรือทำไม เฮ้ยฟ้าร้องทำไม กด spacebar เฮ้ยเดี๋ยวทำไม หยุดแกงอู้แล้ว sound effect เล้าหรือมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแบบตอนนั้นเล่นแล้วกลัว คือ ถ้าเกิดเงียบไปอ่ะอาจจะแบบกลัวมากจน เราอาจจะกลัวมากจนแบบว่าไม่สามารถ พูดอะไรออกมาได้ก็ได้นะ <laughs> เฮ้ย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 จ้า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 แม่กูอัดคลิปก่อนเลยกูอัดคลิปก่อนเลยกด F เพื่อเปิด มองในที่มืด ไม่อยากเล่นแล้วโว้ย เปิดไฟได้ไหมอะ เปิดไฟได้ไหมอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย งูแง งูแงไม่เล่นแล้วโว้ยทำไมกูถึงอยากเล่นเกมนี้วะมีของไหม มีของไหมเราจะพลาดเลยไหมโอ้ยไม่อยากไอ้นี่ละกด เมาส์ซ้ายกดเดี๋ยวนะกด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปวดแรงครับ เดี๋ยวปิดกันเปลืองแบตเปลืองแบต มีทางไปทางเดียว ย่อกด โอ้โหย่อนานๆไม่ได้เหรอ เฮ้ยประตูพัง บาทหลวงมีอะไรไหมไม่มี <laughs> มันจะเล่นจบมันจะหูแค่เฮ้ยคือตอนนี้มือชาแล้วเว้ยยังไปทัด เสียงอะไร กูเล่นไม่จบแน่เลยว่ะ เอาว่าทำไมอ่ะนี่ทำไมต้องแกกันกดหรือกดค้างกดอ๋อต้องกดให้มันแบบ เฮ้ย คือ <laughs> กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ มันจะต้องมีแบบชะโงกไหมเออใช่มันจะมีชะโงกอยู่นี่นี่ เหมือนพับจีเหมือนพับจี เฮ้ย คือกูเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วกูยังกลัวเลยอะ อะไรครับ เฮ้ย ไม่เอานะ เฮ้ยทำไมมีเลือด <laughs> กลับแล้วกลับแล้ว เฮ้ยมือชาไปหมดแต่ กดเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บแบตเตอรี่โอเค คุณสามารถเปลี่ยนได้ด้วยการกด R โอเค ขอเล่นคอมหน่อย <laughs> ต้องมีผัดปึ๊บ <laughs> เฮ้ยไม่มีอะไรมาแกล้งเราหรอกนะ เฮ้ยทำไมเราต้องเปิดประตูแรงตลอดเลยเราเดี๋ยวของ กดเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บ จังหวะนี้แหละเราจะได้ <coughs> พักหายใจ ระบบจิตเวช เมิร์กออฟโครงการ วอลไรเดอร์บริษัทมองแมสซีฟหมายเลขเคส174ชื่อย่อคนไข้บิลลี่วันที่รักษา14ตุลา2012รับการรักษาครั้งแรก12กันยา2009อายุ19เพศชายหมอประจำเคสคาร์ลฮุสตันอะ สถานะการบำบัดผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝัน เครื่องมอร์โฟเจนิกสามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน สามารถเริ่มขั้นตอนที่4ได้ตามกำหนดการ การวินิจฉัย ผลการตรวจทางเดินหายใจไม่พบสารตกค้างภายในหลอดลมทว่าเครื่องปั่น แยกเม็ดเลือดแดงล้มเหลวอีกครั้งในการแยกเม็ดเลือดแดงจุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ผลสแกนพบว่ามีการกรอกตาช้าสลับเร็วระหว่างที่หลับแต่ทว่าในช่วงที่ไม่มีการกรอกตา พบว่าคนไข้หัวเราะออกมา กูว่าเขา อาจจะ เป็นคนอารมณ์ขันหรือเปล่านะ บันทึกการสัมภาษณ์บิลลี่ถามถึงคดีที่แม่ของเขาฟ้องร้องเมิร์กออฟและสถาบันจิตเวช นี่แสดงว่าต้องมีการฝ่าฝืน การรักษาความปลอดภัยแม้ว่าบิลลี่จะอ้างว่ารู้เรื่องนี้ผ่านทางความฝันของดร.เทรเกอร์ หมายเหตุในรายชื่อของเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่มีชื่อ เทรเกอร์มีคนเดียวคือริชาร์ด เทรเกอร์ผู้บริหารจาก MRD ทั้งนี้คำสั่งทั้งหมดและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะถูก สอบสวนและปรับปรุงความปลอดภัยของกล้องวงจรปิด รวมทั้งที่มีการวิเคราะห์เชิงไบโอเมตริก โครงการวอลไรเดอร์บริษัท ระบบจิตเวชเบิร์กออฟบริษัทเมาส์แมทที จะมามีเสียงอะไรเนี่ยมีฐานให้เพิ่มปะ แล้วไฟกระพริบตลอดเวลาเลยไม่อยากออกแล้วเนี่ย ตั้งใจจะเล่นเกมนี้แบบ มือเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่า part ละครึ่งชั่วโมงพออะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เกินพอที่คนคนหนึ่งจะรับไหว <laughs> เฮ้ย มีรอยเท้า มีรอยเท้าบดิ <laughs> ตัวละครรู้สึกเหมือนเราไหม เดี๋ยวเราจะเล่นไปถึงแบบว่าจุด save จุดหนึ่งแล้วเราก็จะแบบพอแล้วอะไรเงี้ย นี่มันก็เพียงพอสำหรับกะ อ๋อโอ้ยแล้วกดค้างไม่เคยได้เลยอะทำไมเหรอ กดค้างไม่เคยได้เปิดเงียบๆเราจะต้องไปเขย่าประตูตลอดเวลา ทำไมหนูมันวิ่งแบบว่าไอ้นี่จังอะวิ่งดุดันจังคือหนูมัน หิว เราว่าหนูแหละ <laughs> เราว่าหนูแหละ แล้วเราต้องไปไหนอะไปทางนี้เหรอเราดูเหมือนจะไม่มีทางเลือกเลยนะดูท่าทางจะปูทางให้เราเดินทางนี้ <sighs> โอเคไหว แน่ทำไมเราต้องอยากเข้าช่องแอร์ที่มีหนูอะคือหนูมัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เขาไปแล้วแล้วเมื่อกี้เขาวิ่งออกจากไหนอะ แล้ว หรือเขาตามเรา เขาตามเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย <laughs> ไม่เล่นแล้วครับ โอ้จ เขาจะมาทางนี้เราเห็นเลือดไหม เห็นเลือดไหม กูว่านะศพต่อไปคือกูนี่แหละ โอเคเรา save เกมแต่มันคงจะน้อยเกินไป ถ้าเราจะหยุดตรงนี้เราคงต้อง ไปต่อสินะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับวิ่งกลับทางเดิมครับ บ้าหรือเปล่าโอ้โห เฮ้ย ตัวละครไม่ต้องกลัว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 ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกที่เนี่ย ที่ นี่มันจะมีอะไรน่ากลัวไป นี่มันจะเฮ้ยหยุดแล้วหรือแต่ละเว้ย ไม่เอานะไม่เอานะ มันจะมีอะไรแล้วหรือก็เฮ้ยดีกว่า ถ้าปิด เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเยอะจังโว้ยออกทางไหนเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ทางนี้ เราต้องเดินผ่านตรงนี้อ่ะ เฮ้ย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 
They killed us. They got out. The very. You can't fight them. You have to hide.
เออต้องหาที่ ซ่อนแต่กูเพิ่งเข้ามานะ
Can't unlock the main doors from security control.
เมื่อกี้เขาบอกอะไรไม่รู้เรื่องเลย เออปิดก็ได้ เดี๋ยวเปลืองแบตเปลืองแบต จบแล้วใช่ไหม กูพูดจบแล้วใช่ไหมแล้วเราไปไงอ๋อดีดีเราไป พูดไม่ได้เรามองไม่เห็น เออ วิ่งเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อจบไหม <laughs> เราว่าเราค่อยๆเปิดประตูไหม คือเสียงตัวละครกลัวมากแล้วกูก็กลัวตามมัน แต่ว่าเรา stealth mode ดีกว่า <laughs> เรา stealth mode ดีกว่า stealth mode ดีกว่า จุด หนูจะกลัวอะไรขนาดนั้นนะลูก เราว่าถ้ามันโดนถ้าเราเข้าทางแปลกๆเราอาจจะโดน ว่าไงวะ เราว่าไง เปิดได้ไหม เออ เราต้อง stealth mode <laughs> กูยัง
Little pig.
เออ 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 โอ้ยเจ็บใจโว้ยเจ็บใจโว้ย แล้วจะ แกล้งตายแกล้งตายลูก แกล้งตายแกล้งตายอย่าตื่นขึ้นมา แน่
And who are you, then?
ไม่รู้เหมือนกันกูคือใครไม่รู้กูชื่อไมค์มั้งเมื่อกี้
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
แล้วกูกลายเป็นนี่
You have a calling.
กูกลายเป็นลูกของพระเจ้าไปเลย <laughs> พระเจ้าส่งกูมาทำอะไรฮะ <laughs> save ไหม save ไหมตรงนี้ หนีออกจากสถาบันจิตเวชด้วยการปลดล็อกประตูหลักในห้อง เดี๋ยวนะมันมีเป้าหมายใช่ไหม นะ นี่คือ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันบอกว่ามีอะไรมาอันนี้เหรอ ไม่ใช่หรือในโน้ตเหรอ นี่บันทึก ผมเข้ามา ได้แล้วมีศพเต็มไปหมดกองเลือดรอยไหม้หัวคนตั้งเรียงเป็นแถวเหมือนกับขวดเหล้าบนชั้นวางในบาร์ ศพนักวิทยาศาสตร์ของเมิร์กออฟห้อยเพดาน ป้ายบนศพเขียนไว้ว่าระบบ วิจัยขั้นสูงเมิร์กออฟ รู้กันมานานแล้วว่าเมิร์กออฟมีพฤติกรรม หาผลกำไรโดยใช้การกุศลบังหน้า ทำระยำกับประเทศโลกที่3เพื่อนับเงินนับล้านโอ้ยลิ้นพันช่วยด้วย เมิร์กออฟที่จะหาเงินจากโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยคนบ้ายังไงกันนะ แล้วยังมีคนที่เหมือนเจ้าหน้าที่หน่วยรบที่ถูกเหล็กเสียบคาเหมือนกับหมู เขาบอกให้ผมรีบหนีจากที่นี่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ มันก็ดีที่ได้รู้ในขณะที่ผมยังหาทางหนีออกได้ แล้วทันไหมล่ะหนูว่ามันทันไหมเขาเจอหนูแล้วนะ โอเคก็ ขอ จบการ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เราจะมาเจอกันใหม่ถ้ายังมีโอกาส โอเคก็สวัสดี